N Sai-mai ภูมิใจนำเสนอการสร้างต้นเชอรี่แคระแบบหลายราก สำหรับเจ้าต้นเชอรี่แคระเนี่ยนะครับก็จะมีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ว่ามันพิเกียกราบ้าครับซึ่งเจ้าต้นนี้เนี่ยนะครับมีการปลูกในประเทศไทยมาช้านานแล้วครับ สำหรับเจ้าต้นนี้เนี่ยนะครับก็จะมีผลสีแดงสดครับแล้วก็มีรสหวานอมเปรี้ยวดอกก็จะมีลักษณะออกเป็นช่อๆสีชมพูอ่อนๆนะครับถิ่นกำเนิดจะอยู่ในเขตร้อนของทวีปอเมริกาทางตอนใต้ครับ ต้นไม้ชนิดนี้นะครับเป็นต้นไม้ที่สามารถจะปลูกในดินอะไรก็ได้ครับเขาสามารถเจริญเติบโตได้หมดครับ ว่ากันว่าเป็นต้นไม้ที่ทนจริงๆครับส่วนเรื่องน้ำก็ต้องการปริมาณเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นต้นไม้ที่ชอบแดดครับไม่ว่าจะเป็นแดดปานกลางหรือแดดจัดเขาก็สามารถที่จะปลูกขึ้นมาได้ดีทีเดียวครับ ส่วนเรื่องการขยายพันธุ์นะครับก็เป็นต้นไม้ที่ทำได้หลากหลายวิธีครับจะตอนกิ่งจะเพาะหรือจะเพาะเมล็ดก็ได้หมดครับเป็นต้นไม้ที่สามารถเพาะและขยายพันธุ์ได้หลากหลายวิธีทีเดียวครับ ทีนี้มาดูวิธีการสร้าง ให้มีลักษณะหลายๆรากนะครับเราก็ ใช้วิธีการนะครับโน้มกิ่งลงมาให้เขาเนี่ยสร้างรากขึ้นมานะครับอันนี้เราก็จะโน้มกิ่งลงมาเขาก็จะเกิดรากลงมาครับ เห็นไหมครับอันนี้ผมก็คือสร้างรากให้มีหลายรากนะจุดนี้นะครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราใช้ดูต่อนะครับว่า เราก็ค่อมกิ่งอ้อมหินมาเห็นไหมฮะผมอ้อมหินมาตรงนี้ เนี่ยครับ อ้อมลงมาแล้วก็โน้มลงมาครับเขาก็จะเกิดรากลงมาตรงนี้เห็นไหมฮะ เกิดรากลงมานะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีรากนะครับซึ่งต้นเชอรี่แคระเนี่ยสามารถสร้างรากได้ง่ายดายทีเดียวครับเพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ สามารถเกิดรากได้ ไม่ยากนะครับสำหรับเจ้าต้นนี้ เห็นไหมฮะนี่คือให้ดูรากนะครับเกิดกระจายไปทั่วเลยครับ ก็เป็นการสร้างรากหลายๆรากครับเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ เห็นไหมฮะเราอ้อมมาตรงไหนแล้วก็กดลงไปตรงดินเขาก็เกิดรากครับ นี่ก็คือวิธีการสร้างรากให้เกิดในต้นไม้ เชอรี่แคระหลายๆรากในต้นเดียวนะครับ เห็นว่าเราก็จะใช้ลวดธรรมดานะครับชาวบ้านชาวบ้านเลยครับใครก็ทำได้ครับ อันนี้ก็ให้ ลอดใต้โค้งมาอีกทีนึงครับเพื่อเขาเกิด ลักษณะการโค้งสอดไปสอดมา อันนี้ก็อ้อมหินนะครับให้ดูซ้ำ เดี๋ยวพอเขาใหญ่โตมากกว่านี้เราจะมาให้ดูอีกที สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ได้รับชมรับฟังจนจบเรียนรู้ร่วมกันสนุกร่วมกันสวัสดีครับเพื่อนๆ